ท่านผู้ชมฮะพูดถึงประเด็นเรื่องเทศกิจใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานนี้นำเสนอไปจำได้ใช่ไหมครับที่มีภาพอะ ที่คุณชัชชาติ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูอีกที
ขายข้าราชการรัฐสภาเหรอ
ไม่ค่อย
สบายดีนะทุกคนขายดีไหมขายข้าราชการรัฐสภาเหรอ
ไม่ค่อยสบายขายของไม่ค่อยดี
อ้าวเหรอ ขายม็อบมาเหรอ
เศรษฐกิจก็มาเพิ่งมาเก็บไปเอง
อ้าวนี่เหรอ
ยังไม่มีบินเลย
ต่อหน้านะเอาต่อหน้าเลยนะ
ฟ้องนะฟ้องนะคุณผู้ชม
ไอ้นี่มันเขตวัดไม่เหรอมันโดนจะปรับด้วยเหรอ ฮะ
ว่าคะ
พี่เศรษฐกิจเป็นไงบ้างอยู่เขตดุสิตเหรอ อยู่มากี่ปีแล้ว กี่ปีไหม แม่ค้าก็บ่นอย่างเงี้ยได้ยินมั้ย ไปเก็บอะไรครับวันนี้ สวัสดี ท่านประธานเฮ้ยสบายดีเปล่า เรียบร้อยดีนะ มีปัญหาอะไรไหมท่านประธาน
นั่นแหละฮะ
ฮะ
คุณชัชชาติมาบอกในช่วงเย็นคือบอกว่าณเวลาตอนนั้นกำลังไลฟ์สดกำลังลงพื้นที่ดูงาน ก็ไม่อยากจะให้ต้องมีการสอบสวนเลยตอนนั้น แต่ได้รับเรื่อง แล้วก็ได้มีการสั่งให้มีการตั้งกรรมการไปสอบสวนเรื่องนี้แล้วนะฮะกรณีที่แม่ค้ามาบอกเรื่องเทศกิจ ท่านผู้ชม และ
ฟ้องนะฟ้องนะคุณผู้ชม
ป่าเทพของเราบอกเดี๋ยวก็เต้นเดี๋ยวก็วิ่งเช้านี้วิ่งอีกท่านผู้ชม คุณชัชชาติก็ยังวิ่งเช้านี้ แล้ววิ่งกี่โมงบ่อย
ตี 5:30ค่ะ
การวันนี้
วิ่งออกกำลังกายแล้วตรวจงานด้วย ลักษณะอะถ้าป่าเทพมีโอกาสดูอยู่นะ จุดแรกก็วิ่งไปสะพานพระรามห้า ตรงแยกระนองห้าแยกระนองตรงนี้ตรงของเตยเนี่ยห้าแยกระนอง จุดนี้เนี่ยไม่ได้บอกล่วงหน้า พอไปถึงคุณชัชชาติเห็นหน้างานบอกว่าจะเสร็จแล้วเนี่ย คือมาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้า นี่วิ่งมาตรงใกล้ตลาดปีนังเนี่ยเห็นไหม คือจุดนี้เนี่ยตกลงกันเอาไว้สัญญาไว้ว่าจะเปิดพรุ่งนี้ คุณชัชชาติบอกอ้าวเดี๋ยวรอประกาศเป็นทางการเป็นจุดแรกที่จะเปิดเพื่อบรรเทาการจราจร รถไม่จะไปรอกันที่ห้าแยกระนองเดี๋ยวยืนยันอีกทีหนึ่ง จุดนี้เนี่ยสัญญาไว้ว่าจะเสร็จพรุ่งนี้ ต่อไปก็วิ่งไปหัวลำโพง แล้วถัดมาก็ลงเรือข้ามฟากข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่ท่าเรือวังหลังมุ่งหน้า ไปที่อุโมงค์สี่แยกไฟฉาย อุโมงค์สี่แยกไฟฉายเนี่ยคุณชัชชาติบอกถามผู้อำนวยการสำนักโยธา นัดหมายสัญญาว่าจะเปิดพรุ่งนี้1 สิงหา ผู้อำนวยการสำนักโยธายืนยันใช่ไหม
เปิดได้พรุ่งนี้แน่นอนค่ะ ตี 5แต่จะปิดช่วง 4 ทุ่มถึงตี 5เพื่อจะเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยค่ะ
แล้วจากนั้นผู้ว่ากับคณะก็ลงไปตรวจความเรียบร้อยในอุโมงค์กิโลกว่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ
ก็คือกี่โมงนะตี 5 ตี 5ถึง 4 ทุ่มเปิดนะช่วงปิดกลางคืนก็จะเก็บงานนิดหน่อยก็เพื่อบรรเทา การจราจร13 ปี แห่งความหลัง ก็เป็นอุโมงค์ที่แต่ก่อนเรียกสามแยกไฟฉายตอนนี้มันสี่แยกแล้วนะเป็นสามแยกไฟฉายคืออุโมงค์ที่สร้างมา13 ปีแล้วมีข้อขัดแย้งกันเยอะครับเรื่องขนาดอุโมงค์เรื่องการตกลงกับรฟม.เรื่องรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินซึ่งโครงสร้างเนี่ยมันฝ่ายอยู่กับบ่าอุโมงค์ก็ตกลงกันนานสุดท้ายก็ตั้งเป้าว่าให้เปิดพรุ่งนี้ นะวันที่1 สิงหาคมวันนี้เรามาตรวจก็ คืนนี้ต้องมีเทสอีกแต่ก็ได้เรียนท่านผอ.ไปว่า ให้เอาความสำคัญเป็นหลัก ถ้ายังมีอะไรที่ไม่สมบูรณ์ 100% เนี่ยพรุ่งนี้จะขยับก็เลื่อนได้ แต่ขอเอาความปลอดภัยมาก่อนไม่ต้องกังวลเรื่อง deadline นะเพราะว่าเรารอมา13 ปีแล้ว รอมีอีกวัน2 วันเพื่อความปลอดภัย ให้ 100% มันคืนนี้เอาให้ 100% ก่อนแต่ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะเปิดตี 5เหมือนกันนะครับ
นั่นแหละครับทุกผู้ชมฮะ นี่เช้านี้ยังวิ่งเลย
ค่ะ
วิ่งก่อนเวลาเอาวันนี้วัน